แล้วครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของผลการ วิจัยตลาดสัตว์เลี้ยงของประเทศไทยเรานะครับกับ คนหรือว่ารุ่นของคนที่นิยมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปรากฏว่าคนในเจเนอเรชัน Y เนี่ยนิยมเลี้ยงแมวมากที่สุดนะครับเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับ อาจารย์จุฑามาศเบญจนิรัตน์นะครับนายสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบแก้วน้ำโซเชียลแบงค์เป็นชุดนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน1ชุดด้วยกันเพียงแค่ท่านฟังร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน Inbox นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์ในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ให้บริการการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ จำนวนทั้งหมด18สกุลเงินด้วยกันนะครับโดย อัตราการแลกเปลี่ยนจะเทียบเท่ากับร้านรับแลกเงินโดยทั่วไปนะครับแล้วก็มีบริการรับส่งเงินถึงที่พักด้วยนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับให้บริการรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ จำนวน18สกุลเงินด้วยกันนะครับโดยจะ คิดอัตราเทียบเท่ากับร้านรับแลกเงินโดยทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีบริการรับส่งเงินถึงที่พักด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าบริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ที่ธนาคารออมสินให้บริการเนี่ยนะครับจะให้บริการสกุลเงินทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาทาง Inbox นะครับ มาถึงช่วง ข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะนะครับซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้ในการซื้อบ้านการซ่อมแซมต่อเติมหรือว่าการรีไฟแนนซ์ก็ได้นะครับโดยช่วงโปรโมชั่นนี้ 6 เดือนแรก การชำระคืนนะครับเงินต้น1ล้านบาทชำระคืนเพียงเดือนละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ 1.990 ต่อปีแล้วที่สำคัญคือธนาคารจะช่วยสนับสนุนค่าประเมิน ราคาหลักทรัพย์นะครับสำหรับลูกค้าที่ขอวงเงินสินเชื่อตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป โดยจะ สนับสนุนให้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินรายละ 5,000 บาทนะครับสำหรับสินเชื่อเคหะนี้จะมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 40 ปีด้วยการสนใจก็ยื่น ขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ 15 เมษายนนี้หรือถ้าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงก็ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับจะมีความจำเป็นต้องดำเนินการปรับปรุงผิวการจราจรซึ่งเป็นคอนกรีตบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษเฉลิมมหานคร โดยเฉพาะที่ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษดาวคะนองนะครับดังนั้นการทางพิเศษจึงมีความจำเป็นจะต้อง ปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษดาวคะนองโดยจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ช่วงที่1คือช่องทางจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่23มีนาคมนี้นะครับโดยจะปิดแล้วก็ปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรในช่องที่5ของด่านเก็บเงินนะครับช่วงที่2จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่24มีนาคมถึงวันที่28มีนาคมจะปิดช่องทางการจราจรแล้วก็เบี่ยงช่องทางการจราจรในช่องทางที่6แล้วก็ช่วงที่3นะครับระหว่างวันที่29มีนาคมถึงวันที่2เมษายน จะปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรในช่องทางที่7นะครับทั้งหมดในจะดำเนินการ ตลอดเวลานะครับซึ่งในการนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้มีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการแล้วก็ติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับติดตั้งไฟวับวาบเพื่อเป็นการให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางพิเศษได้ทราบล่วงหน้านะครับอย่างไรก็ตามในการทางพิเศษต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงิน กับ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนนะครับโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนั้นจะมีระยะเวลาในการรับฝากเป็นเวลานาน4เดือนด้วยกันอัตราดอกเบี้ยธนาคารจะให้เท่ากับร้อยละ 1.36 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1.60 ต่อปี ส่วนอีกประเภทหนึ่งเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนนะครับธนาคารจะเปิดรับฝากเป็นเวลานาน9เดือนด้วยกันอัตราดอกเบี้ยก็จะ อยู่ที่ร้อยละ 1.61 ต่อปีนะครับหรือถ้าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ 1.89 การเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทขึ้นไปนะครับซึ่งก็สามารถฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับโดยบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็ฝากเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขต วันที่31มีนาคมนี้สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะ สอบถามโดยตรงทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของผลการวิจัยตลาดสัตว์เลี้ยงของไทยเราปรากฏว่าคนใน Generation Y เนี่ย นิยมเลี้ยงแมวมากที่สุดนะครับเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับ อาจารย์จุฑามาศ เบญจนิรัตน์นะครับนายสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแมวกับคนจริงๆไม่ได้ห่างกันเลยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ <laughs> ช่วงนี้ก็ใกล้เยอะค่ะ
ก็เยอะทำไมผลการศึกษาถึงพบว่าคนใน Gen Y เนี่ยชอบเลี้ยงแมวอาจารย์
จริงๆอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่โดยที่คาดว่าความเป็นไปได้ก็คือว่าคนใน Gen Y คือเป็นช่วงนี้ก็น่าจะอายุประมาณแบบ30
30
20กับ30เกือบ40กว่าอะไรเงี้ยค่ะ
วัยทำงานนะฮะ
ซึ่ง น่าจะเป็นวัยทำงานก็น่าจะ คืออาจจะโฟกัสเรื่องงานอาจจะไม่มีเวลามีครอบครัวก็อาจจะเลี้ยงเขาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะเป็นคล้ายๆกับเป็นลูกไอ้แบบแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าส่วนมากน้องๆวัยทำงานพวกนี้เขาก็อาจจะอยู่ที่อยู่อาศัยอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นคอนโดซึ่งคอนโดเนี่ยการเลี้ยงแมวเนี่ยจะง่ายกว่าการเลี้ยงน้องสุนัขมากกว่า
อ๋อครับครับครับทำไมครับอาจารย์ครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งคือ คือสุนัขเนี่ยเวลาเลี้ยงตามหลักควรจะต้องมีที่มีสนามอะไรให้วิ่งเล่นนะคะ
ครับ
ซึ่งตัวบางที่เนี่ยก็อาจจะยังไม่มีจุดนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม
อืม
หลายที่แล้วนะคะที่จุดขายเขาก็ให้เลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องแมวเนี่ยส่วนมากเขาค่อนข้างที่จะเงียบกว่าคอนโดเนี่ยคือห้องมันอยู่ติดติดกันถ้าเป็นน้องหมา
ใช่ มันจะเห่า
มีแบบเสียง ใช่ค่ะแมวไม่ค่อยคือปกติก็จะโอกาสที่จะร้องมีน้อยค่ะถ้าเกิดว่า
ครับ
ไม่ได้แบบร้องอยากออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือมีบ้าน น้อยกว่าน้องสุนัขค่ะ แล้วก็การดูแลง่ายกว่าคือในห้องเนี่ยในคอนโดเนี่ย
ฮะ
ก็มีกระบะทรายมีอะไรให้เขาไม่ต้องพาออกไปจูงเดินข้างนอกเพื่อไปขับถ่ายมันก็ค่อนข้าง
ครับ
คิดว่าอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ คนวัยนี้ก็เลี้ยงแมวกันเยอะค่ะ
อืมครับโดยปกติเนี่ยถ้าพูดถึงอุปนิสัยเอาละหมานี่อาจจะเหมาะกับบ้านที่เป็นบ้านอยู่กับพื้นดินมากกว่าอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เพราะ ทีนี้จุด
ก็จะได้มีเต้น
ครับคือจุดแตกต่างระหว่างหมากับแมวเนี่ย โดยพฤติกรรมแล้วก็นิสัยของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงไหมอาจารย์เนี่ย
คือ คืออย่างน้องแมวเนี่ยจริงๆเขาไม่ต้องการพื้นที่แบบพื้นที่แนวราบเยอะเท่าไหร่เขาชอบแบบขึ้น
ฮะ
มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าในบ้านเนี่ยมีพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะแบบพวก
ให้เขาปีนอย่างนี้เหรอ
คอนโดแมวในพวกนี้ให้ปีนเขาก็มีความสุข
อ๋อ
แล้วก็เล่นออกกำลังแบบออกกำลังกายคือเขาไม่ได้แบบมาถึงก็ต้องออกไปเดินข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สามารถแบบเจ้าของก็ใช้เวลาเล่นด้วยได้ง่ายๆในบ้านอะไร
อืมไม่เน้นพื้นที่ว่างั้นเถอะแต่ขอแนวตั้งแล้วกันให้เขาปีนบ้างอะไรบ้างแค่นั้นเอง
ที่ปีนที่อะไรมีสามารถดูนอกหน้าต่างได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะ happy กันอยู่
อ๋อครับแล้วแมวตกตึกตายไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นอันที่ต้องระวังเพราะว่ามีมาตลอดเลยคือเจ้าของอาจจะคือแมวเนี่ยบางทีเจ้าของบอกอ้าวก็เห็นเขาออกไปยืนเขารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันสูงใช่ไหมคะ
อืม
ออกไปหรอกเขาก็นั่งดูนกดูไม้อะไรตรงระเบียงแต่ว่าแมว
ใช่ใช่
ที่ตกใจอะค่ะ คือบางทีมีเสียงตกใจนิดเสียง
อ๋อ เขากระโดดเลย
เขาวิ่งอะค่ะเขาวิ่งแต่เขาไม่ได้ดู
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันเป็นทิศทางที่มันออกไป แบบออกตกระเบียงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ระวังมากแมวเป็นสัตว์ที่เวลาบางตัวเนี่ยตกใจแล้วสะดุ้งแล้วก็จะแบบเหมือนกับไม่หลุดไม่สติหลุดไป
ไม่คิดชีวิตเลยว่างั้นเถอะ
ไม่คิดชีวิตค่ะแต่ว่าไป
อ๋อ
เขาวิ่งเข้าห้องไม่เป็นไรอะบางทีวิ่ง
วิ่งออก
เพราะฉะนั้นจริงคนเลี้ยงแมวที่คอนโดยังไงแบบ หมอจะไม่แนะนำอยากให้ไปปล่อยน้องไว้ที่ระเบียงอะค่ะยกเว้นว่าระเบียงเป็นแบบคล้ายๆแบบเดี๋ยวนี้เขามีเยอะนะคะที่เขาจะทำเป็นคล้ายๆเป็นแบบ
ครับ
เป็นซี่กรงเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่กัน
ฮะการตกใช่ไหมฮะ
ให้ ให้กันตกคือน้องก็อยู่ระเบียงได้
อ๋อครับ
เขาดู
แสดงว่าเขาแค่ตกใจแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าการตกใจของเขาเนี่ยเขาจะไปทางไหนเราไม่รู้เลย
ได้ ใช่ค่ะอันนี้คือก็
อืม
เจ้าของหลายท่านบอกก็ปกติเขาก็นั่งอยู่ได้เขาไม่กระโดดอยู่แล้วอันนี้จริงคือเขาไม่กระโดดอยู่แล้วด้วยความตั้งใจอะค่ะ
ครับครับ
ไม่มีอยู่ แต่ว่าเป็นความที่แบบมันเหมือนกับมีสิ่งที่มาทำอะไรทำให้ตกใจ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ทิศทางค่ะแมวเป็นเยอะค่ะบางทีแบบไปหาหมอเงี้ยค่ะถ้าไม่ใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะบางทีเจ้าของก็อุ้มได้เขาไม่เป็นไรอยู่แล้วปรากฏตกใจเนี่ยวิ่งหลุดไปเลยอย่างเงี้ยหาย
ฮะ อ้าวหายไปเลย
ใช่หรือบางทีวิ่งไปโดนรถชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ๋อ
ของบ้านจริงหมอแนะนำว่าควรจะต้องใส่ตะกร้าใส่กระเป๋าแมว
ครับครับครับ
สายจูงที่มีสายรัดอกอะค่ะ
ฮะฮะฮะ
พอ แล้วเพราะแมวเขาตัวแบบลื่นๆนะคะ
อืมไม่เหมือนหมา
ใส่กระเป๋า ไม่เหมือนน้องหมาก็จะหลุดได้
อืม ครับ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะเลี้ยงแมวเนี่ยอันดับแรกเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่เราเหมาะที่จะเลี้ยงแมวหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่เลยค่ะอันนี้พื้นที่
ใช่ไหมฮะ
คือถ้าแบบเล็กเกินไปก็คือแมวเนี่ยจริงๆเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะแบบปรับตัวง่ายแต่ว่าถ้าพื้นที่เยอะกว่ามันก็ดีกว่าอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
แล้ว ออก อย่างที่บอกก็คือมีระเบียงไม่มีปัญหาแต่ต้องกันให้ดี
ฮะฮะ
เรื่องเลิก ค่ะ
แล้วก็มุ้งลวดเนี่ยถ้าสมมติเลี้ยงในมุ้งลวดมีมุ้งลวดแล้วแมวเขาเปิดได้ใช่ไหมครับ
แมวบางตัวฉลาด
ถ้าเป็นมุ้งลวดแบบเบาๆไม่ใช่เหล็กดัดอย่างนี้เขาเปิดได้ใช่ไหมฮะ
คือมุ้งลวดนี่บางทีดีไม่ดีใช่ค่ะเปิดได้ค่ะ
เปิดได้อ๋อ
มุ้งลวด มันพันต่างหากค่ะ ปวดด้วยตัว
ขวดจนขาดอ่ะ
ต้อง เตรียมใจ
อืมครับ ต้องหาอะไรเขาเล่น
ใช่ค่ะต้องหาให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีที่เล็บอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นก็เลี้ยงแมวก็ศึกษาก่อนนะถ้าเกิดว่าเขาหลุดไปนี่แมวเขาจะมีนิสัยเหมือนหมาไหมครับว่ามันอาจจะกลับมาที่บ้านเสมอแต่แมวกลับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เออส่วนมากคือถ้าแมวเป็นแมวที่ไม่เคยออกนอกบ้านค่ะโอกาสกลับยาก
อ๋อ ทึก
แต่ถ้าเป็นแมวที่ แบบบางเจ้าของบางท่านเลี้ยงแบบ outdoor indoor อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ
ส่วน แต่ว่าแมวที่แบบหลุดหลงออกไปเนี่ยคือเขาเตลิด
เตลิดเลยอืม
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะไปเสียชีวิตหรือว่าไปโดนอะไรเพราะว่าเป็นแมวเหมือนกับแบบไม่เคยออกข้างนอกแล้วก็ต้องไปแบบผจญอะไรที่แบบว่า
ไม่รู้ว่าอะไรเป็นภัยอย่างนี้แหละฮะ
ไม่ใช่อะค่ะ
อ๋อ
วิ่งไป ถนนถนนไม่รู้จักอะค่ะอันตรายมากๆน้องแมวเรื่อง
ครับ
นอกบ้านนี้เจ้าของแบบ แบบประกาศหากันเยอะเหมือนกันนะ
เออเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาแมวออกนอกบ้านเนี่ยต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะดึงเขาไว้บ้างนะฮะทำนองนั้น
อยู่ในตะกร้ากระเป๋าแมวน่าจะดีที่สุดค่ะแต่ก็เลือก
ครับ
สมอ่ะ
ผมเห็นบางคนอุ้มออกมานอกบ้าน
ใช่ค่ะอันนี้
แต่ขณะเดียวกัน บางทีก็มีสายรัดมาบางคนก็ไม่ใส่อย่างเงี้ยประมาทไหมฮะถ้าไม่ใส่เนี่ย
ใช่ไม่ใส่หมอเป็นห่วงมากๆเลยอะค่ะ
เลยฮะอ๋อ
ออกสมมุติว่าคือเขาบอกว่าเอาปกติคืออุ้มได้ไม่เคยมีปัญหาอันนี้เราเข้าใจแต่ว่าอย่าง
นั่นคือปกติอืม
ใช่คือเขาถ้าไม่มีอะไรมันก็เขาก็แบบว่าอยู่ได้แต่บางทีเวลาตกใจสมมติอยู่ดีมีเสียงอะไร ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะวิ่ง
จุดพลุขึ้นมานะฮะ
ใช่ค่ะเป็นเขาจะหลุดมือไปเลยแล้วก็หาไม่เจอ
เออ ครับ
อันนี้ มากๆเลยสงสารค่ะตัวที่ไม่เคยออกนอกบ้านแล้วต้องแล้วหลุดออกไปก็ค่อนข้างน้อยอะค่ะ
อืม ฮะโอกาสที่เขาจะหาเขาเจอนี่ก็ยากด้วยเพราะเขาจะเงียบมาก
ใช่ค่ะเขาจะ ค่ะ
ไม่ใช่อะไร
ที่
อย่างที่บ้านผมเนี่ยบางทีแมวหายหาไม่เจอ <laughs> จริงๆก็อยู่แถวนั้นแหละแต่เขาจะเงียบสนิทเลยนะไม่มีเสียงไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ ขนาดอยู่ในบ้านเองบางทีเรากลับมาบ้านตกใจหาไม่เจอจริงๆซ่อนอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ ครับจริงๆก็อยู่ตรงเคาน์เตอร์บ้างอะไรบ้างเราไม่เห็นเขาเอง <laughs> แบบนี้นะ เออคนละอย่างกับหมาอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าก่อนที่จะเลี้ยงแมวเนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำไหมว่าเราควรจะต้องศึกษานิสัยตัวเราเองหรือเปล่าว่ามันจะต้องสอดคล้องกับแมวด้วยหรือเปล่าเนี่ยสำคัญไหมตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะก็ต้องสำคัญมากเลยคืออีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้ถามมาใช่ไหมคะว่าแบบว่าเอ๊ะต่างกับน้องหมายังไงคือแมวเนี่ยมันเขาจะ
อ่า
เป็นตัวของตัวเองคือไม่เหมือนน้องหมาที่แบบว่าจะวิ่งมา
หมาจะอ้อน
หาเรา ใช่ค่ะแมวบางทีไม่อาจจะไม่อ้อนอาจจะนอน
เฉย
อยู่ของตัวเอง ค่ะเป็นนิสัยคือเขาจะไม่ แมวเนี่ยคือถ้าเทียบกับน้องหมาเนี่ยแมวถูกนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยทีหลังกว่าน้องหมา
อืม
เพราะ หมายถึงว่าที่เขาเรียกว่า domesticate นะคะคือการเอามาเป็น
ครับครับ
มาอยู่กับคนเนี่ยแมวถูกเอามาทีหลังเยอะกว่าค่อนข้างมากนั้นเนี่ยความเป็นแบบความเชื่องความอะไรก็จะน้อยกว่าน้องหมาอยู่ระดับ
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเชื่องเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าก็
ฮะฮะ
เพิ่มไปที่แบบว่ามาอยู่กับคนแต่ว่าเขาก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองมากกว่าค่ะ
อืม
อาจจะแบบ
ครับ
คนที่ชอบแบบอะไรที่อ้อนๆมากๆอะไรเงี้ยบางทีคือแมวบางตัวเดี๋ยวนี้ก็อ้อนแล้วแต่ถ้าชอบอ้อนมากๆบางทีน้องสุนัขก็อาจจะแบบถูกใจมากกว่าก็ได้นะคะ
ฮะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานที่เลี้ยง
อ๋อครับ อย่างที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เวลาผมลงไปนั่งนั่งที่ใกล้ๆกับที่เขานอนเนี่ยเขาจะชอบมาคลอเคลียร์คลอเคลียร์แล้วก็มานอนบางทีก็มานอนหนุนตักเราบ้างอะไรบ้างอันนี้เป็นนิสัยเขาเลยใช่ไหมฮะหรือว่าเฉพาะตัวฮะคุณหมอ
เฉพาะตัวค่ะไม่ใช่แมว
อืม
อ้อนหรือว่าบางทีมาอ้อนแต่ว่าพอเราจะจับ ไม่ได้
อ่า
มีหลายแบบ
ไม่ยอมให้จับ
ใช่ค่ะไม่ ให้อุ้มหรือว่ามาอุ้มได้ก็คืออาจจะอุ้มได้1 นาที
ครับ
พอนะคะก็จะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็จะรู้จักคนไม่กี่คนเท่านั้นเองเวลาคนอื่นมาเขาจะกลัวถูกไหมฮะโดยหลักการ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดแมวอย่างที่สวทเนี่ยเขาอยู่กับคนมาแปลกหน้าแปลกตามาเขาผมก็ไม่เห็นเขากลัวใครนะฮะ
ยกเว้น
<laughs> เดินเข้าหาก็เฉยเลย
เขาน่าเขาเจอคนหลายจนชินนะคะ
อ่าครับ
ไม่ได้แบบว่าไม่กลัวแล้วก็พอดีโชคดีเจอแต่คนที่ดีๆกับเขา
อ่าฮะฮะ
ไปไม่รู้สึกหวาดกลัวคนนะคะบางตัวอาจจะมีประวัติที่แบบคือหลายท่านอาจจะช่วยน้องแมวจรมาแล้วเอามาเลี้ยงแล้วทำไมแบบถึงไม่เชื่อเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนที่เขาเป็นจรเขาโดนอะไรมาบ้าง
ครับ เขาเจออะไรบ้างอืม
คนทำร้ายก็เลยกลัวคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เวลาปรับตัวนะคะ
ครับ
จะดีขึ้น
ครับ ส่วนการเลี้ยงแมวเนี่ย ระหว่างเลี้ยง outdoor กับเลี้ยง indoor มันจะแตกต่างกันยังไงฮะ หรือมันจะไปด้วยกันได้ไหมครับ
คือ ใจของหมอคือจะแนะนำ indoor มากกว่านะคะเพราะว่า
indoor นะครับอืม
เขาจะอายุยืนกว่านะคะ
อืม
แต่บางอยากให้อยู่ไปตามธรรมชาติไม่อยากกักขังแต่ว่าก็ต้องทำใจว่าถ้าปล่อยเป็นแมว outdoor ค่ะก็โอกาสที่แบบจะอายุคืออายุจะสั้นกว่า
ฮะ
โอกาสสั้นมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเขามีโอกาสไปเจอเชื้อโรคที่จะติดโรคอะค่ะโรค
อ๋อ
ได้เนี่ยมีเยอะ
อืม
นะคะทะเลาะกับแมวตัวอื่นกัดกับแมวตัวอื่นหรือว่าโอกาสจะไปโดนรถชนโดนหมากัดโดนคนอื่นทำร้ายหรืออะไร
ครับ
มีเยอะมากอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใจหมอแนะนำเป็น indoor อย่างเดียวมาก
indoor ดีกว่าอืมครับแม้แต่บางทีเขาคนอาจจะไปคิดแทนแมวฮะว่าต้องการความเป็นอิสระ
ใช่ <laughs> ก็คือบางที่เขาก็เลี้ยงแบบ outdoor indoor แต่อย่างที่บอกก็คือต้องทำใจบางวันอาจจะแบบเคยเจอคือแบบไม่กลับมาหายไปแล้วไม่มาแล้ว
ไม่มาเลยแสดงว่าเขาอาจจะไปเจออะไรอย่างอื่นที่มันเขารู้สึกเขาชอบมากกว่าอย่างนั้นแหละ
หายไป คิดว่าส่วนมากไม่ใช่อะค่ะคือเป็นพวกนี้คือจะเป็นแบบบ้านมาทุกวัน
นะฮะ
แต่ที่ไม่อยู่ก็เพราะว่าเป็นแมว
อ๋อ
indoor outdoor แต่ถ้าไม่กลับเนี่ยหมอคิดว่าคือเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หัวนั้นร้ายเลยอืม
อะไร เนี่ยค่ะเพราะว่าปกติเขามักจะกลับนะคะส่วนใหญ่
ครับครับ
ค่ะ
เพราะเขารู้ว่าที่นี่คือแหล่งที่มีอาหารให้เขากิน
อ๋อที่ ค่ะเป็นแบบ outdoor indoor อย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะต้องกลับมานอนบางตัวนี่คือเขาจะมานอนที่บ้านตอนคืนกลางวันเจ้าของเขาปล่อยออกข้างนอกแต่อย่างที่
ครับ อ๋อ
คือมีโอกาสแบบพวกนี้ต้องมาแบบหยดยาพวกบัตรทุกทุกเดือนถ่ายพยาธิ
ฮะฮะ
อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่แบบติดโรคแบบพวกเหมือนกับเอดส์แมวหรืออะไรพวกนี้มันกันไม่ได้อะ
อืม
นะมันกันค่อนข้างยากเพราะว่าสมมติเขา
เพราะเขาต้องไปเจอตัวอื่นใช่ไหมฮะ
ให้เขาไปตีกับใครแล้วมันติดเชื้อมาพวกนี้
แหมแล้วแมวมันนักสู้ซะด้วยสิ
ใช่
<laughs> ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่
ก็ ไม่ แต่จริงๆแมวเขาถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าหวงที่หรืออะไรมากโดยทั่วไปเขาจะพยายามไม่ค่อยตีกันนะคะเพราะว่าไม่อยากบาดเจ็บแต่ว่ามันก็จะมีแบบถ้ามาหวงที่หรือว่าเป็นช่วงตัวเมียผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอ๋อฮะฮะฮะ
อันนั้น ใช่
แต่แมวบางตัวไปกัดกับหมานี่สิครับ
อ๋อเออก็มีเหมือนกัน อันนั้นคือแบบน่าจะแบบไม่เคย
ตัวเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะไม่เคยเจอแบบหมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ โอ้
ไม่รู้จักบางคน เหมือนกัน
ครับมาฟังดูแล้วก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครคิดจะเลี้ยงแมวเนี่ยควรจะต้องดูตัวเองด้วยก่อนนะครับว่ามีความพร้อมหรือเปล่าแล้วก็รู้จักนิสัยใจคอของแมวด้วยหรือเปล่าแล้วอย่างแมวไทย
ค่ะ
การเก็บแมวมาเลี้ยงเนี่ยควรไหมฮะคุณหมอฮะ
เออจริงๆหมอก็อยากให้ช่วยเลี้ยงพวกแมวจรอะไรพวกนี้เพราะมันก็น่าสงสารนะคะอันนี้หมอก็แนะนำได้อยู่ค่ะก็อาจจะ
ครับ
คงจะไม่บอกหรอกว่าดีกว่าจะไปเอาแมวพันธุ์มาเลี้ยงเพราะวันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะแต่ว่า
ฮะฮะ
แบบเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากบางทีก็อาจจะช่วยหรือไม่ก็ไปตามพวก shelter ต่างๆที่เขาเป็นลูกแมวอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วย
อืม
ก็ หมอก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะได้ทำบุญแล้วก็ชีวิตหนึ่งด้วยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นแมวจรเนี่ยมันก็ชีวิตมันลำบาก
ครับ มันลำบาก <laughs> ยกเว้นว่าแมวจรที่ใดที่หนึ่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแมวจรแต่
อืม
ตัวเขาก็คือถ้ามีคนดูแลอะไรก็อาจจะโอเค
ครับ
ค่ะ
ครับได้ครับอีกนิดนึงฮะถ้าสมมติเราจะเลี้ยงแมวเนี่ยเราควรจะทำหมันเขาไหมครับ
ค่ะ ควรค่ะหมอแนะนำ
<laughs> ทำไมฮะคุณหมอ
ควรอย่างมากค่ะ เพราะว่าคือตัวผู้ถ้าไม่ทำหมันโอกาสที่แบบ เขาก็จะอยากหนีออกจากบ้านค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาก็จะมีฮอร์โมนอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
ก็จะแบบมันเป็นฮอร์โมนเพศชายที่แบบฉันต้องออกไป
เป็นธรรมชาติของเขานะฮะ
ใช่แล้วก็อาจจะมีการฉี่แบบเป็นแบบพ่นฉี่อะค่ะ
ครับ
เป็นการทำอาณาเขตเนี้ยซึ่งมันก็ในบ้านก็จะเหม็นเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจ้าของก็จะไม่ happy
อืม
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าแบบทำดีกว่านะคะ
ทำหมันดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัย
ใช่
เอาละครับ
ตัวผู้ตัว
ได้ครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
ได้
ครับสวัสดีครับกับอาจารย์จุฑามาศเบญจนรัตน์นะครับ นายสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์คณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับก็คุยกันในช่วงเล่าสารครับโดยธนาคารออมสินเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับกลับมาพบกับช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินได้ใหม่ส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถาม ที่ถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ให้บริการการแลกเปลี่ยน เงินตราต่างประเทศนะครับโดยจะคิดอัตราเทียบเท่ากับร้านรับแลกเงินทั่วไปเนี่ยนะครับแล้วก็มีบริการรับส่งเงินถึงที่พักด้วยนะครับคำถามคือว่า สกุลเงินที่ธนาคารออมสินรับแลกเปลี่ยนเนี่ย มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับหรือว่ามีสกุลเงินเท่าไหร่คำตอบคือ18สกุลเงินด้วยกันนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ